ซึ่งปั๊มสามแรงไม่เหมาะกับกรอง ดี อี สี่แปดสองศูนย์ นะคะ เพราะ pressure มันเยอะมากสำหรับปั๊มทำให้ผ้าลูกค้าเปลี่ยนบ่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมีนะคะ จาก Meepool Equipment ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมีมารีวิวเรื่องเครื่องกรอง กรองรุ่นไหนเหมาะกับปั๊มอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ค่ะ เป็นกรอง ดี อี สี่แปดสองศูนย์ แต่หน้างานทำไว้ก็คือของลูกค้าในห้องเครื่อง เป็นปั๊มสามแรงนะคะ ซึ่งปั๊มสามแรงไม่เหมาะกับกรอง ดี อี สี่แปดสองศูนย์ นะคะ เพราะ pressure มันเยอะมากสำหรับปั๊มทำให้ผ้าลูกค้าเปลี่ยนบ่อย แล้วก็ตัวนี้ multiport แตกนะคะ ซึ่ง multiport กรองผ้าจริงๆมันไม่ควรจะแตกเพราะเราไม่ได้ใช้งานนะคะ แต่ตัวนี้ก็แตก ดังนั้นก็จึงแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นกรองผ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นรุ่นใหญ่เหมาะสำหรับปั๊มสามแรงนั่นก็คือ ดี อี เจ็ดสองสองศูนย์ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นกลางนะคะ ตัวนี้ถ้าจะใช้ สี่แปดสองศูนย์ แนะนำเป็นปั๊ม หนึ่งจุดห้า หรือปั๊มสองแรงเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ